ทุกท่านนะครับ สวัสดีช่วงบ่ายวันเสาร์นะครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนที่มาอยู่ที่โซบาวันนี้ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่รับชมอยู่ทางไลฟ์ในหลากหลายช่องทางนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่โซบาทอล์กนะครับ สัปดาห์นี้อาจจะมา แปลกนิดนึงเพราะธรรมดาเราจะจัดกันเย็นวันศุกร์แต่ว่าในเมื่อเมื่อวานมีการอภิปรายพรบงบประมาณวาระสองจนถึงเย็นนะครับ เราก็เลยขยับโซบาทอล์กสัปดาห์นี้เนี่ยมาเป็นวันเสาร์นะครับ หัวข้อนะครับที่เราจะมาคุยในวันนี้เนี่ยก็เป็นหัวข้อที่ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายคนนั้นกำลังจับตามองอยู่ แล้วก็ให้ความสนใจ แม้แน่นอนอาจจะมีคำถามอยู่บ้างนะครับด้วยกระบวนการที่มันค่อนข้างซับซ้อน นั่นก็คือเรื่องของสวชุดใหม่นะครับที่จะมีการริเริ่มกระบวนการคัดเลือกกันอย่างเป็นทางการเนี่ยก็พอสวชุดปัจจุบันนั้นหมดวาระลงในช่วงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับวันนี้ผมเองก็เลยอยากจะใช้พื้นที่โซบาทอล์กแห่งนี้เนี่ยในการมาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็อธิบายถึงกระบวนการนะครับในการคัดเลือกสวชุดใหม่รวมไปถึงการวิเคราะห์ด้วยนะครับว่ามันจะส่งผลต่ออนาคตของการเมืองไทยยังไงนะครับก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้มากับคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์นะครับจากไอลอว์ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์กรนะอาจจะคุณยิ่งชีพก่อน ก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์กรที่ก็ จับตาดูนะครับเรื่องของกระบวนการคัดเลือกสวมาโดยตลอดแล้วก็พยายามจะย่อยความซับซ้อนของมันเนี่ยให้ประชาชนเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับก่อนที่เราจะเริ่มกันต้องชี้แจงแบบนี้ก่อนนะครับเพราะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพรรคการเมืองสามารถยุ่งเกี่ยวกับการคัดเลือกสวได้หรือนะครับทำไมถึงมี พรรคก้าวไกลถึงมีการจัดโซบาทอล์กเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเชิงกฎหมายนะครับแล้วก็ในเจตนาของกฎหมายด้วยเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการให้พรรคการเมืองนั้นเข้ามา มีส่วนร่วมหรือว่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกระบวนการคัดเลือกสวนะครับก็อยากให้เจตนาของกฎหมายคือการที่สวนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็อยากจะชี้แจงนะครับว่าเราไม่ได้ต้องการจะใช้ช่องทางของพรรคนะครับในการเข้าไปแทรกแซงกระบวนการดังกล่าวก็อยากใช้พื้นที่นี้หรือว่ากิจกรรมวันนี้เนี่ยเน้นเป็นการให้ข้อมูลนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่พรรคการเมืองหรือว่าทุกคนนั้นกระทำได้นะครับเพื่อให้ประชาชนเข้าใจกระบวนการนี้มากขึ้นนะครับความจริงจะว่าไปแล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้มาในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกลนะครับแต่มาในฐานะหนึ่งในสมาชิกของกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะครับซึ่งก็เป็นคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรที่ประกอบไปด้วยสสจากทุกพรรคนะครับแล้วก็แน่นอนหนึ่งในประเด็นที่เรา จับตาดูอยู่แล้วก็พยายามจะศึกษาข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับกระบวนการก็คือเรื่องของการคัดเลือกสวนะครับเดี๋ยวยังไงคงมีการเปิดนะครับให้แต่ละคนได้ซักถามกันเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นที่โซบาก็ดีหรือว่าถ้าใครมีคำถามก็ถามผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับแต่จะขออย่างเดียวนะครับกติกาของนี้ขออย่างเดียวคือขอว่าถ้าเกิดว่าใครจะมีความเห็นในลักษณะของการแสดงความประสงค์ว่าฉันจะสมัครสวนะถ้าฉันเป็นสวฉันจะทำแบบนี้และพูดถึงวิสัยทัศน์ตัวเองเนี่ยอาจจะขอว่า งดเว้นไว้สำหรับวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะผมก็กลัวมากว่าเดี๋ยวจะถูกตีความว่าเป็นการที่พรรคก้าวไกลให้ช่องทางของพรรคก้าวไกลซึ่งตอนนี้มีการถ่ายทอดสดผ่านเพจอยู่เนี่ยเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับผู้สมัครบางคนได้มีโอกาสมาแนะนำตัวหรือว่ามาแสดงวิสัยทัศน์ซึ่งอาจจะทำให้มีความได้เปรียบกับผู้สมัครคนอื่นนะครับก็ต้องการที่จะรอบคอบที่สุดในเชิงของกฎหมายนะครับก็เดี๋ยวผมจะ มอบเวทีให้กับคุณยิ่งชีพในการอธิบายกระบวนการโดยละเอียดแต่อยากจะเกริ่นภาพรวมแบบนี้นะครับว่าตลอดระยะเวลาเกือบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะคุ้นชินกันกับสวชุดปัจจุบันนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนแต่ต้องบอกว่าสวชุดปัจจุบันเนี่ยที่ดำรงตำแหน่งวาระมาเกือบจะครบห้าปีเนี่ยความจริงเป็นชุดพิเศษนะครับคือเป็นชุดแรกหลังจากที่เรามีรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบนะครับแต่ว่าเป็นชุดพิเศษในมุมที่ว่ามันเป็นชุดที่มีที่มาจากบทเฉพาะกาลซึ่งมีอายุใช้งานแค่ห้าปีนะครับ พูดง่ายๆคือว่าหลังจากพ้นห้าปีไปซึ่งครบกำหนดวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยก็จะเข้าสู่สวชุดปกติภายใต้รัฐธรรมนูญหกสิบที่อยู่ในบทหลักของรัฐธรรมนูญหกสิบนะครับผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายท่านก็ทราบดีนะครับว่าประเด็นเรื่องของวุฒิสภาเนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นอันดับต้นๆที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความชอบธรรมทางประชาธิปไตยในส่วนของเนื้อหาของรัฐธรรมนูญหกสิบนะครับผมจะย้ำตลอดว่าถ้าวุฒิสภาในฐานะองค์กรเนี่ยจะมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยเนี่ยอำนาจที่มามันต้องสอดคล้องกัน ถ้าเกิดว่าสวจะมีอำนาจเยอะที่มาก็ต้องมีความยึดโยงกับประชาชนสูงก็คือมาจากการเลือกตั้งแต่ว่าถ้าสวสมมุติว่าจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชนผ่านคูหาเลือกตั้งเนี่ยอำนาจก็ไม่ควรจะมีเยอะนะครับอันนี้เป็นหลักที่เราเห็นกันในการออกแบบวุฒิสภาทุกแห่งทั่วโลกในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย แต่ปัญหาของวุฒิสภาภายใต้บทเฉพาะกาลในช่วงห้าปีแรกเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอ้สมดุลระหว่างอำนาจและที่มาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าสวชุดสองร้อยห้าสิบคนที่ผ่านมาเนี่ยมีอำนาจเยอะมากนะครับเลือกได้ถึงขั้นเลือกมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีกับสสที่มาจากการเลือกตั้งนะครับมีอำนาจในการยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการ โหวตกฎหมายปฏิรูปประเทศร่วมกับสสในเวลาเดียวกันนะครับแต่ว่าที่มาเนี่ยกลับมีความยึดโยงกับประชาชนน้อยมากสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมาจากการแต่งตั้งทั้งหมดมีหกคนที่ได้โดยตำแหน่งก็คือเป็นผู้นำเหล่าทัพนะครับมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนที่ถูกจิ้มโดยคสช.โดยตรงนะครับแล้วก็มีอีกห้าสิบคนซึ่งผ่านกระบวนการในการคัดเลือกกันเองมาก่อนเหลือสองร้อยคนแต่ห้าสิบคนไหนจากสองร้อยคนจะได้รับเลือกไปเป็นสวชุดแรกในชุดในบทเฉพาะกาลคสช.เป็นคนจิ้มดังนั้นเนี่ยอันนี้คือความไม่สมดุลที่มันเกิดขึ้นระหว่างอำนาจที่มา ดังนั้นพอเราผ่านพ้นบทเฉพาะกาลมาและเข้าสู่บทหลัก ถามว่ามันดีขึ้นไหมในเชิงทิศทางก็ต้องยอมรับว่าดีขึ้นมาสักหน่อย แต่ในเชิงภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าสมดุลระหว่างอำนาจและที่มาเนี่ยก็ยังไม่ได้สอดคล้องกันอยู่ดีนะครับหากเปรียบเทียบกับวุฒิสภาในประเทศอื่นทั่วโลกพูดง่ายๆคืออำนาจและที่มาของสวชุดใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยในเชิงของสมดุลระหว่างอำนาจและที่มาเหมือนที่เราเห็นกันในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทั่วโลกอำนาจจะลดลงมากว่าสวบทเฉพาะกาลนิดนึงก็คือไม่มีอำนาจเลือกนายกแล้วตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองแล้วก็ไม่มีอำนาจในการโหวตกฎหมายปฏิรูปประเทศร่วมกับสสตามมาตราสองร้อยเจ็ดสิบซึ่งอยู่ในบทเฉพาะกาลแต่ก็ยังมีอำนาจที่สูงพอสมควรในการเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคืออำนาจในการ ยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราใดๆก็ตามได้สำเร็จเนี่ยคุณต้องได้เสียงหนึ่งในสามของสวคือถึงแม้สสทุกคนเห็นตรงกันประชาชนส่วนใหญ่เห็นตรงกันแต่ถ้าหนึ่งในสามของสวไม่เห็นชอบก็แก้ไม่ได้ อย่างที่สองก็คืออำนาจในการร่วมโหวตกฎหมายในระดับพรปหรือว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้ก็เป็นยังเป็นกฎหมายประเภทหนึ่งนะครับที่จะต้องมีการโหวตร่วมกันระหว่างสสและก็สวนะครับก็รวมกันเป็นสสห้าร้อยคนกับสวสองร้อยคนนะครับอย่างที่สามก็คืออำนาจในการตรวจสอบฝ่ายบริหารอันนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับรวมไปถึงการตั้งกระทู้ถามนายกถามรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งการเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งห้าสามที่เรากำลังจะเห็นเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับหรือว่าอย่างที่สี่อย่างสุดท้ายคืออำนาจในการ รับรองคนที่จะไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอย่างกกตปปชหรือว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นเนี่ยแม้อำนาจจะลดน้อยลงมาจากบทเฉพาะกาลเล็กน้อยแต่ก็ยังมีอยู่พอสมควรนะครับในส่วนของที่มาไม่ได้ถูกจิ้มโดยคสช อีกต่อไปก็จริงนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีที่มาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับแต่ใช้กระบวนการที่เขาเรียกว่าแบ่งตาม ยี่สิบ กลุ่มอาชีพหรือกลุ่มสังคมและเลือกกันเองระหว่างผู้สมัครคือไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์เลือกตั้งแต่คนที่จะเลือกได้ต้องเป็นผู้สมัครด้วยกันเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะฉายภาพรวมตรงนี้ก่อนก่อนที่จะมอบเวทีคุณยิ่งชีพว่าถึงแม้ทิศทางมันอาจจะดูดีขึ้นกว่าสวชุดในบทเฉพาะกาลแต่ว่าอำนาจและที่มาก็ยังไม่ได้สอดคล้องกันตามหลักที่ควรจะเป็นในระบอบประชาธิปไตยอยู่ดีอำนาจยังคงคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงในขณะที่ที่มายังคงมีความยึดโยงกับประชาชน อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำหรือว่าไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนนะครับแต่กระบวนการจะเป็นยังไงที่เราบอกว่าคัดเลือกกันเองนี่อันนี้ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งในการอธิบายนะครับก็เลยขอมอบเวทีให้กับคุณยิ่งชีพนำเสนอตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันต่อว่าไอ้กระบวนการทั้งหมดที่ถูกออกแบบมาเนี่ยมันมีความน่ากังวลอะไรบ้างหรือว่าผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นต่อการเมืองไทยมีเรื่องอะไรบ้างเชิญคุณยิ่งชีพเลยครับ
ครับ